สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช้านี้หนิงก็เตรียมตัวออกเดินทางนะคะ จัดส่งต้นคีเปนะคะ เป็นต้นใหญ่ อ่า เป็นงานเข่งนะคะ นี่ต้นใหญ่ต้นแข็งแรงต้นสวยนะคะ หนิงขับรถจัดส่งด้วยตัวเองถึง อ่า ปลายทางบ้านลูกค้าเลยค่ะ ส่งนะคะ ออกเดินทางแต่เช้าเลยนะคะ อ่า ก่อนออกเดินทางเราก็แวะกินข้าวนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ่ายวิวบรรยากาศยามเช้านะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมาก แล้วก็เป็นวิวธรรมชาติท้องทุ่งนานะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตอนนี้เรายังมีจำหน่ายนะคะ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ ต้นเล็กต้นใหญ่มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็รับประกันการจัดส่งด้วยค่ะ แต่ว่าหนิงไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีอย่าลืมแวะเที่ยวที่วัดไผ่โรงวัวนะคะ สวยงามมาก แล้วก็แวะหาแม่พุ่มพวงที่วัดทับกระดานด้วยค่ะ ขอโชคนะคะ แล้วก็เรามาแวะกันที่พุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ยิ่งใหญ่สวยงามมีสกายวอล์กให้เดินด้วยนะคะ แล้วก็มีถ้ำด้วยค่ะ ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดส่งเรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าที่อุดหนุนค่ะ